สวัสดีครับ อยู่กับเฮียเปียกนะครับผมวันนี้นะครับเฮียจะพามาดู รถรุ่นใหม่ของ เอ็ม จี นะครับ เป็นตระกูลเดียวกับ แซด เอส ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวท็อปสุดในตระกูล แซด เอส นะครับ คือ MG VS HEV นะครับ เป็นรุ่นไฮบริดรุ่นแรกนะครับของ เอ็ม จี นั่นเอง เดี๋ยวเฮียจะพามาดูนะครับความสวยงามของรถ จริงๆต้องบอกเลยว่าแค่เห็นกระจังหน้าเราก็แทบร้องแล้วนะครับ กระจังหน้าสวยมากนะครับ เป็นแบบ Electrify Matrix Grille นะครับผม และมีช่องระบายอากาศสำหรับเวลาเราวิ่งเนาะ แล้วก็จะมีรูระบายอากาศไประบายความร้อนให้กับเครื่องยนต์นะครับ ต้องบอกว่า MG VS HEV คันนี้มาพร้อมกับกำลังขับสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าและแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับผม ต้องบอกเลยว่าสมรรถนะตัวนี้ไม่เป็นรองใครเลยนะครับ มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะครับ แอล อี ดี พร้อมกับ Daytime Running Light ก็มีให้ สิ่งที่สวยงามอีกอย่างหนึ่งคือนี่ฮะ มีขีบสีฟ้าบ่งบอกถึงความเป็น HEV นะครับ บ่งบอกถึงความ ไฟฟ้านะฮะ แล้วเฮียจะพามาดูด้านข้างของรถคันนี้นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อน ที่อยู่กับเราตอนนี้เป็นรุ่น X คือตัวท็อปเลยนะครับ และราคาก็เปิดไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาแจ้งราคาให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ด้านข้างก็ออกแบบมาก็เหมือนกับ แซด เอส แหละครับ แต่เพียงแต่ว่ามีกระจก มองข้าง ตัวนี้เป็นตัวหลังคาดำนะครับ ก็จะมีกระจกมองข้างสีดำพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบทิศทางเลยนะครับผม นี่ที่เติมน้ำมันนะครับ คันนี้นะครับ ไฟท้ายก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ รวมถึงไฟดวงที่สามก็เป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับ โลโก้ก็มี VS HEV มาพร้อมกับระบบ iSmart เหมือนเดิม เดี๋ยวพามาดูข้างหลัง อันนี้ต้องบอกว่าชอบ ชอบความเป็น เอ็ม จี เนี่ย มันเป็นเอกลักษณ์ของ เอ็ม จี เขานะครับ อึ๊บ ก็ ฝาท้ายมันยังไม่เป็นไฟฟ้านะครับ ก็ยังเป็นอัตโนมืออยู่เหมือนเดิมนะฮะ ที่เก็บสัมภาระก็ถือว่ากว้างขวางใช้ได้ เดี๋ยวเฮียจะพามาดูอันนี้ อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็น แบตเตอรี่นะครับ ก็คือคันนี้เนี่ยจะมาพร้อมขนาดแบตเตอรี่ สองจุดหนึ่งสาม กิโลวัตต์ฮาวนะครับผมก็ขับเคลื่อนพร้อมกับน้ำมันเนาะใช้ สอง ระบบนะครับเขาเคลมกันไว้อยู่ว่าวิ่งอยู่ประมาณสัก ยี่สิบสอง กิโลนะครับต่อลิตร สิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งของ MG VS HEV คันนี้คือล้อ ล้อเข้ามารอบนี้สวยจริงๆ เป็นล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว เดี๋ยว ไปดูภายในกัน เขาบอกว่าภายในเนี่ยล้ำมากนะครับ มา อือหือต้องบอกเลยนะครับ พอเราเข้ามานั่งภายในรถเนี่ย มันสะดุดตาสะดุดใจตั้งแต่พวงมาลัยไปจนถึงแผงคอนโซล รวมถึงคอนโซลกลางด้วย เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถดูหน้าจอเขากันว่าเป็นอย่างไรนะครับ มาขอสตาร์ทก่อนนี่ปุ่มสตาร์ทอยู่นี่ปั๊บ อือหือต้องบอกว่าพวงมาลัยก็เป็นแบบ Cruise Control ปกตินะครับ สามารถควบคุมหน้าจอทุกอย่างได้ผ่านพวงมาลัยนะครับ และสิ่งที่สะดุดตาสะดุดใจของเฮียมากในรอบนี้คือหน้าจอ Infotainment นะครับ ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว และหน้าจอแสดงผลก็ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว มายาวๆแบบนี้ คิดว่ารถยุโรปบอกเลยว่าเด็ด แผงคอนโซลเขานะครับ ตอนนี้ปุ่มปรับต่างๆ เป็นแบบทัชหมดแล้ว ไม่ใช่ปุ่มกดแล้วนะฮะ ค่อนข้างสะดวกสบายและสวยด้วย มันทำให้มองดูแบบเรียบ เรียบง่าย อีกอย่างหนึ่งที่สะดุดตาสะดุดใจนะครับ มารอบนี้นะครับ มี Wireless Charger ให้ด้วยนะครับ นี่เนี่ยก็วางชาร์จเลย และที่สำคัญปรับปรุงมาใหม่คือเกียร์นะครับ เป็น อี ซี วี ที นะครับ Electric Shift เป็นเกียร์ไฟฟ้าแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่า ภายในสวยงามมากนะครับ แล้วก็ ระบบหมวดหมู่ในการขับขี่นะครับ มี สาม หมวดนะครับผม ก็จะมี normal eco และ sport ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันน่าจะเป็นรุ่นหนึ่งที่ขับขี่ได้อย่างสนุกสนาน มองมาที่แผงนี่ก็มาเจอปุ่มปุ่มนี้อีก มีระบบ KERS ด้วยนะครับ คือการ regen ไฟกลับนะครับ แล้วก็ด้วยความเป็น เอ็ม จี มี iSmart นะครับ เพราะนี่เราอยู่กันที่ตัว X นะครับผม Panoramic Sunroof อันนี้ต้องบอกเลยว่า โอ้โห ถ้าเทียบกับ ราคากับตัวรถคันนี้ต้องบอกว่า โอเคนะ เพราะว่ามันเป็นไฮบริด ไฮบริดรุ่นแรกของ เอ็ม จี นะครับผม แล้วเขาบอกว่าสั่งการผ่านแอปพลิเคชันเขาได้ อยู่ตรงไหนก็กดสตาร์ทรถได้นะครับ ระบบนี้ดีมากๆ เบาะคนขับนะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ แต่ว่าของคนนั่งยังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ ก็ถือว่า เฮ้ย โอเค เข้ารูปนั่งสบายแล้วก็ ตัวท็อปเนี่ย ถ้าหลังคาดำเบาะสี two-tone นะครับผมนะฮะไปเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันว่าเป็นยังไงนะครับ มาครับมาดูด้านหลังกันว่านั่งแล้วมันจะสบายหรือเปล่านะครับผม เฮ้ยหรือว่าเฮียตัวเล็กวะคือต้องบอกว่านั่งแล้วยังเหลือข้างบนก็ยังเหลือนะครับผมก็อาจจะเป็นคนตัวเล็กแต่ว่าผมบอกว่าวัสดุเขาอะโอเคนะหนังทำดีแล้วก็สวยดี two-tone แต่กลัวอย่างเดียวมันจะเลอะง่ายหรือเปล่านะนะฮะมี จุดชาร์จให้ด้วยนะครับมี ยู เอส บี ให้ด้วยนะครับผมมีแอร์หลังมารอบนี้นะครับเอ่อถ้าถามผมผมบอกว่า แถวสองนั่งสบายโอเค นี่นะครับเป็นการรีวิวคร่าวๆนะครับของ MG VS HEV คันนี้นะครับและเปิดราคาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีสองรุ่นด้วยกันนะครับตัว D และตัว X นะครับตัว D ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับและคันนี้นะครับตัว X นะครับตัวท็อปเลยนะครับราคาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเรามีให้ทดลองขับเรียบร้อยแล้วทุกสาขานะครับของ MGAlist ทั้งเจ็ดสาขานะครับ MGAlist เจ็ดสาขานะครับมีประกอบไปด้วยที่นี่นะครับ MGAlist กรุงเทพสาขารัตนาธิเบศร์นะครับและมีแจ้งวัฒนะ ลำลูกกานะครับผม เอ็ม จี นครหลวงนะครับเรามีสาขารังสิตและนครปฐม สุดท้ายคือ เอ็ม จี พระนครนะครับเรามีสาขาวงแหวนและอ้อมน้อยทั้งเจ็ดสาขามีรถให้ลูกค้า test เรียบร้อยแล้ววันนี้ เฮียขออนุญาตลาไปก่อนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ MG VS HEV Hybrid รุ่นแรกของ เอ็ม จี นะครับวันนี้ไปแล้วนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ